ฮึบฮึบฮึบเอ๊ะ เย้ นี่นายตรงนั้นน่ะช่วยฉันหน่อยสิฉันติดตรงนี้น่ะเอ๋แล้วอีกฝั่งหนึ่งเฮ้ยได้น่ะช่วยฉันด้วยก็ดีเหมือนกันนะฉันก็ติดอยู่ตรงนี้เหมือนกันเฮ้ยทำไมพวกเธอสองคนถึงไปติดตรงนั้นได้วะเนี่ย คือเรื่องมันยาวน่ะมาช่วยพวกเราก่อนเถอะพวกเธอมีอัตลักษณ์ไม่ใช่เหรอ คือปกติมันก็ใช่นะแต่นี่มันลาวานะเว้ยถ้าเกิดว่าพลาดขึ้นมาแล้วก็ฉันต้องตายแน่ๆเลย แล้วอย่างนี้ผมจะเลือกช่วยใครดีระหว่างอุรารากะกับเดกุผมมีแค่3บล็อกเองเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยอุรารากะเถอะเดี๋ยวฉันน่ะหาทางเองได้ โอเคผมตัดสินใจแล้วผมจะช่วยเอ๊ะเดี๋ยวนะเอ้าก็มีเหล็กอยู่นี่ว่าถึงแม้มันจะไม่พอแต่ว่าถ้าเกิดเรามาทำเป็นเฟนซ์แล้วก็นี่ได้มาแล้วนะ แค่นี้ก็รอดแล้วนะถึงแม้ว่าจะเดินลำบากหน่อยแต่ดีกว่าตายล่ะที่หลังน่ะก็อย่ามาใต้ถ้ำด้วยกันแบบนี้อีกแหละปะโถเว้ย